ค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปทำการฝากเงินเข้า Wallet กันนะคะ เราจะไปที่การเงินค่ะนะคะ จากนั้นค่ะดูที่ช่องแรกเลยนะคะ ช่องทางการชำระเงิน ให้เลือกเป็นพร้อมเพย์นะคะ ตัวนี้จะสแกน QR code นะคะ จ่ายเงินได้แบบว่าสะดวกมากๆเลยค่ะ และถัดไปค่ะเป็นสกุลเงินค่ะ ด้านบนนะคะ สกุลเงินเราเลือกเป็น Thailand บาทค่ะ ไปยังนะคะตัวนี้นะคะเราก็จะมีทั้ง Wallet แล้วก็จะมีทั้งพอร์ตที่เราเปิด Account ไว้นั่นเองค่ะ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะโอนไปยัง Wallet ให้ก่อนนะคะ อัตราการฝากนะคะจะอยู่ที่ 34.12 สตางค์นั่นเองค่ะ 34 บาท 12 สตางค์นะคะ เป็นอัตราการฝากเงินณเวลานั้นนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะทำการฝากเงินนะคะเข้าไปค่ะ ถ้าวันนี้นะคะเราอยากจะฝากเงินเข้าไปในพอร์ตนะคะ เราก็จะมาดูอัตราการฝากเงินของไทยนะคะแลกเป็นดอลลาร์ได้เท่าไหร่นั่นเอง สมมุติว่าเราค่ะอยากจะฝากเงินนะคะ เข้านะคะพอร์ตของเราเราลองคีย์ 1,000 บาทไทยนะคะ อันนี้เป็นขั้นต่ำก็จะได้รับเงินดอลลาร์เนี่ยจะอยู่ที่ 29.31 ดอลลาร์นั่นเองค่ะเนาะตัวนี้ค่ะเราก็จะทำการฝากเข้าไปเลยนะคะ กดที่ฉันเห็นด้วยค่ะ แล้วก็กดตกลงค่ะนะคะ ก็จะมีนะคะหน้าต่างขึ้นมาเลยว่าต้องการฝากหรือไม่นะคะ ให้กดไปที่ Submit ค่ะ จากนั้นนะคะเขาก็จะมี QR code นะคะ เด้งขึ้นมาแบบนี้เลย เราก็จะสแกน QR code นะคะ เพื่อทำการฝากเงินเข้าไป โดย QR code ของเราเนี่ยจะมีเวลาให้ 5 นาทีนั่นเองนะคะ ก็ให้ทำเวลานะคะ ตามที่ QR code เนี่ยกำหนดมาด้วย ถ้าเกิดว่าเกิน 5 นาทีเนี่ยนะคะ QR code ก็จะเด้งหายไป เราก็ต้องกรอกข้อมูลรายละเอียดใหม่นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็คือแบบว่า QR code เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สแกนเข้าไปเลย มันก็จะขึ้นหน้าต่างมาว่านะ success นะคะ ฝากเงินสำเร็จเรียบร้อยแล้ว แค่นี้ก็คือเป็นการเติมเงินนะคะ เข้าพอร์ตได้สำเร็จเรียบร้อยกดโอเคได้เลยค่ะ และยอดเงินนะคะก็จะมาอยู่ที่ด้านล่างนะคะ ตรงธุรกรรมนะคะ เห็นไหมคะ เงินเข้าไปแล้วที่ wallet นะคะ 72.52 นะคะ จากตอนแรกมีแค่ประมาณ 40 กว่าเหรียญเองนะคะ ตรงนี้เงินก็เข้า wallet เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับการฝากเงินก็จบลงแล้วนะคะ ขอบพระคุณค่ะ